พ่อเขาจะ เขาจะมีข้าว เจ๊
ครับวันนี้จะพาเด็กๆไปปิกนิกครับไปเล่นนำ
พี่กิ๊กไปเล่น้น้ำหนูถือเองค่ะแม่หนูถือเอง นี่นะคะก็จะไป เล่นน้ำดูทะเลนะคะ ไปเล่นน้ำทะเล คนอื่นไม่ได้ค่ะวันนี้ก็จะไปเล่นน้ำแข็งนะคะ นะคะ นะคะ
ไปกันเลย
ดูโทนี่ น่ะมันดูตรงเนี้ย
นี่ ทางไป
ตังปลา ปลาปลาค่ะ
ปลูกผัก
นี่ไงปลา
วิวสวยมากเลยวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส
สวยมากเลย
แม่มาทำไมล่ะ วันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำครับบรรยากาศริมเขื่อนค่ะ ภูกระแตน้อยเข้าภูกระแตไม่ได้ค่ะฝั่งนั้นภูกระแตค่ะ เขาก็ได้น้ำท่วมทางเขาค่ะก็เลยพาเด็กหน่อยมาเล่นแถวนี้ค่ะ ซึ่ง เงือก เข้าแถวบ้านเขาเลี้ยงควายค่ะ เด็กหน่อย หาหมองเล่นน้ำ ต้นไม้ ก็สิมีคนตกปลาค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสดีอีหลีค่ะ นะคะควันเมฆ อันนี้เป็นบรรยากาศการเลี้ยงควายค่ะ ริมเขื่อนเนาะค่ะ เนาะ เอาควายมาปล่อยแล้วเราก็มานั่งเบิ่งค่ะ มื้อนี้แดดแจ่มค่ะ ท้องฟ้าสดใสอากาศดีค่ะ วิวดีแฮงเนาะค่ะ มาปิกนิกไปในตัวมาเลี้ยงควายนำค่ะ ควายเพิ่นเด้อค่ะบ่แม่นควายเฮา มันมานี่เว้ย
โอ้ซ้ำ ซ้ำอีโป กว่างมาโซ
ยังเราต้องไปนั่งรอตรง
พี่วา
มันไม่ได้ปลาครับ
พี่วาครับ สนุกไหม
หนูมันไม่ได้ปลา ต้องใส่มา
คนนางเฝ้าเด็กน้อยค่ะ อันนี้เป็นคลิปมาเล่นน้ำเขื่อนเนาะค่ะ เขื่อนแถวภูกระแตค่ะ ตำบลโนนกลาง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลค่ะ นะคะ นี่มานั่งเฝ้าเด็กๆเนาะค่ะ บรรยากาศโดยรอบเนาะ วิถีชีวิตของคนหิมเขื่อนค่ะ เลี้ยงควายค่ะ ควาย เลี้ยงหิมเขื่อนเนาะ เพิ่นก็สินั่ง หาหม่องนั่งเฝ้าค่ะ ปล่อยให้มันหาอาหารกินเองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ที่เราเห็นอยู่ฝั่งนั้นก็คือภูกระแตค่ะ น้ำท่วมทางเข้าเข้าไปบ่ได้ค่ะ เป็นบรรยากาศรอบๆเนาะ ถ้าให้เบิ่งบรรยากาศว่ามันดีส่ำใด อากาศดีปลอดโปร่งโล่งสบาย บ่มีโควิดค่ะ <laughs> อยู่ห่างไกลจากผู้คนค่ะ เด็กน้อยก็เล่นน้ำม่วนค่ะ มากินข้าวปลาใกล้ๆบ้านค่ะ บรรยากาศดีแฮง บรรยากาศค่ะ หาปลาริมเขื่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้ซูมเบิ่งใกล้ๆ แดดแจ่มแฮงค่ะ แดดแจ่ม แดดแจ่ม มาเลี้ยงควายค่ะมื้อนี้ เลี้ยงทั้งคนเลี้ยงทั้งควายค่ะ ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวไปยำบักหุ่งค่ะ ไปเฮ็ดแนวกินหาเด็กๆ ตำบักหุ่งข้าวปุ้นค่ะ แซ่บๆ
ทุกโคกไปเลย
มาเลี้ยงควายค่ะ
จะมาถ่าย ลูกบ่รอ
<laughs> มาเลี้ยงควายวะจ้ะ
ครับ เลี้ยงควาย
มาไกลอยู่บ่จ้ะ มาทางนี้ ลัดมาบ่จ้ะ หรือจั่งใด
มาไกลพุ่น มาแต่ในบ้าน
อ๋อจ้ะ
มาแต่หน้าพุ่นละ มาไกลเติบ
ใส่กระปุกก่อน
กูอย่าตำไปยัง กูก็หนึ่งอย่าตำ อย่าเล่น ออกไป
ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า
อย่าเล่นไฟ
อย่ากวนกันลูก อย่ากวน
ออก ออก อย่ามากวนกัน
อย่าเลย กูบ่เล่นนำมึงเลย
อย่า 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 ออก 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 ออก
เออ นะคะ เบิ้งไว้ตัวสะโคบ แก้วครับ แก้ว แก้ว มา แก้ว หรือเปล่า เหยียบแก้ว
เผ็ดอยู่
ค่ะไม่ได้กินหนู
อย่าเล่นอย่าไปกินอย่าเอาไปกิน
มันกินไม่ได้ลูกหน้าผากตดแตก
มึงมันสิกินข้าวคำบ่
พ่อเลย
อืม
ใส่คัก
แต่มันเปียกอ่ะ
ผงนัว
แต่มันเปียก
เออเปียกกระสร้างบ่มีเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนได้
มาดิ เอ๊ะ
เฮ้ย
บอกว่าพ่อกินน้ำอยู่ข้างหลัง
อันนึงน้ำเริ่มอุ่น
โอ้ยน่าให้เดือดด้วย
ให้พ่อ
อย่า
ปิดปิด
ก็บอก
ถ่ายเหรอ
อุ้ยอันน้องวาถอยหน่อยลูกแม่จะเทส้มตำ ตำบักหุ่งกับสิเสียเพราะว่าหยังเพราะว่าคนกะไหตั้งทางบักหุ่งกะตำ คนตำก็ได้ใส่อารมณ์นำคือกันบู๊กับปู
แน่
ตำบักหุ่งแซ่บๆกับบรรยากาศหิมเขื่อน บรรยากาศหิมเขื่อนจ้ะ อ้าวเสียงหายมาจากนี่นี่
น้องว่า
กินข้าวปลา ต้มมาม่าแบบทุลักทุเล
ไอ้เรื่องเอา
ไก่บ้าบ่หาย
อ่ะเอาก้นขวดใส่เออคือบ่ฝังก้นขวดแต่ที่แรก
ไก่หาแบบบ่หายครับ
เออไก่เสียมอยู่หลังรถเอ้ยมี
งั้นเอาหินมาดีกว่าเอาหินเอา
เออหินก็ได้ก็ แน่แน่
ของเขาเดียว
ต้มมาม่ากินข้าวปลา
เชื่อหนาหาสามขามานำเด้อ
มาอยู่ทั้งแท้
บรรยากาศกระวุ่นวายแห้งสามขาบ่ได้เอามาอยู่เทิงเขลืม
ไก่เขาอีก
เชฟเหนือเชฟเหนือนี่แหละการกินข้าวปลาของแท้ เออหุ่น
พ่อสุกแล้วฮะ
บรรยากาศหิมเขื่อน
อีกจังหน่อยเพราะว่าอีกอันหนึ่งเขาจะเอาลง
มันสุกแล้ว โคกเบิดอะไร
ตรงเขาเด้อเด้อนี้เด้อ โอ้เป็นการกินข้าวปลา มาเล่นน้ำที่ม่วนแห้งอยู่หิมเขื่อน
ย่างยังบ่สุก
ต้มมาม่า ถ้าต้มอยู่เกาหลีเฮาต้มอยู่หิมเขื่อนเนาะเฮาเนาะ
ไก่ครับไก่แบบ
บรรยากาศ
นางลงนางลง
มวยคู่เอกบ่
ว่า